ขอสวัสดี เพื่อนๆที่เปิดเฟซแล้วก็ เห็นผมกำลังพูดอยู่นะครับ ห่างหายไปเป็นระยะเวลา หลายเดือนนะครับ วันนี้ก็เห็นว่ามี เวลาแล้วก็เป็นโอกาสสำคัญนะใกล้จะถึงวันเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ก็เลย มาพูดคุยกับเพื่อนกัลยาณมิตรนะที่รักที่เคารพทุกท่านนะครับ ผมเนี่ยไปเลือกตั้งล่วงหน้ามาแล้วเมื่อวันที่ 7 ที่ผ่านมา นอกเขตนะครับ ก็คือไปที่ เกษตร อำเภอเมืองกาญจนบุรีนะครับ ผมก็วางแผนการไปเลือกตั้งล่วงหน้าไว้ ค่อนข้าง จะดีก็คือไปตั้งแต่ 7 โมงฮะ หีบเปิดหีบให้ลงคะแนนเนี้ย ก็เวลา 8 โมงนะครับ ก็ได้ลงคะแนนเป็นกลุ่มแรกเป็นแถวแรกที่เข้าไปลงคะแนน เลือกตั้งนะครับผม หลังจากนั้นคนก็เริ่มทยอยกันมา มากขึ้นมากขึ้นนะครับ จนที่จอดรถเนี่ยไม่มีนะต้องจอดล้นออกมานอกถนนคนที่เข้าไปจอดข้างใน ก็จะ ออกรถหรือถอยออก ก็ยากลำบากเพราะว่าถนนมันแคบ แล้วก็ รถมันเยอะคนไปกันค่อนข้างจะมากนะครับผม เพราะฉะนั้นวันที่ 14 ที่จะถึงเนี้ย ผมก็ขอแนะนำท่านที่จะไปเลือกตั้ง ตามกำหนดที่มีประกาศไว้นะครับ ผมคิดว่าถ้าไปเช้าๆได้ก็ดีแต่บางเขตบางหน่วยเนี้ยอาจจะมีคนไม่มากแต่ถ้าเขตหน่วยที่อยู่ในเมืองหรือใหญ่ๆเนี้ยท่านก็ไปแต่เช้านะครับผม เลือกตั้งเสร็จแล้วก็เป็นวันหยุดจะได้ไปรับประทานอาหารร่วมกันกับครอบครัว นะครับผมถือว่าเป็นสิ่งที่ประชาชนทุกคนเนี้ยจะต้องแสดงออก ซึ่งสิทธิของเรานะครับจริงๆแล้วการเลือกตั้งเนี้ย มันเป็นหน้าที่นะครับ ในกฎหมายนี้กำหนดให้เป็นหน้าที่ หน้าที่ก็คือสิ่งที่เราจะต้องทำ ในฐานะพลเมือง ของชาตินะเรามีหน้าที่เลือกตั้ง เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นหน้าที่ถ้าใครเกิดไม่ไปโดยไม่มีเหตุอันสมควรไม่ได้แจ้งให้คณะกรรมการการเลือกตั้งทราบนะครับ ถ้าเราไม่ไปเลือกตั้งก็คือไม่ได้ทำหน้าที่เมื่อไม่ได้ทำหน้าที่ก็จะเสียสิทธิ์สิทธิ์บางอย่างนะครับผม อย่างเช่นสิทธิในการที่จะ เสนอชื่อ ในทางการเมืองในการเสนอร่างกฎหมาย แก้ไขรัฐธรรมนูญ หรือในการที่จะลงสมัครเป็นตัวแทนในระดับท้องถิ่นหรือในระดับประเทศเนี่ยเราก็จะเสียสิทธิ์ตรงนั้นไปเพราะเราไม่ไปทำหน้าที่ ก็คือไม่ไปเลือกตั้งเพราะฉะนั้นการเลือกตั้งเนี้ยจึงเป็นหน้าที่ แต่การที่เราจะเลือกใครนั้น <laughs> เป็นสิทธิ์หรือเป็นสิทธิของเรานะครับนะฮะเราจะเลือกใครเป็นสิทธิของเรา เราจะเห็นว่าในช่วงนี้ก็จะมี พรรคการเมืองมีผู้สมัครนะมีรถหาเสียงนะมีเดินไปพบเจอไป หาเสียงตามบ้านอะไรแล้วแต่นะครับก็จะเป็นเทศกาลที่ เราจะได้พบปะกับผู้ที่เสนอตัวเพื่อที่จะ เป็นตัวแทนของประชาชนแต่ทีนี้ก็เป็นสิทธิของเรานะครับที่เราจะเลือกใครนะครับแต่เราก็ ต้องมีไมตรีจิตกับทุกคนแหละมีไมตรีจิตกับทุกคนที่มา เสนอตัวนะครับมาเสนอนโยบายแต่ทีนี้เราก็ต้องดูว่า ไอ้นโยบายหรือสิ่งที่เขาพูดเนี่ย มันเป็นไปได้ไหมมันจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่านะครับทีนี้การที่จะดูว่ามันเป็นไปได้หรือจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าเนี่ยเราก็ต้องมีเหตุมีผลนะครับต้องดูบริบทของประเทศของสังคมของเราแล้วเราก็ต้องดู ว่าคนคนนี้นะเขา เคยทำอะไรให้เป็นที่ประจักษ์นะเป็นที่น่าเชื่อถือแค่ไหนไม่ใช่ใช้แต่คำพูดนะใช้แต่คำพูดว่าจะทำโน้นทำนี้จะสร้างนั้นสร้างนี้นะจะทำให้เราอยู่ดีกินดีมีสุขเนี้ยมันเพียงแค่คำพูดมันก็ยังเชื่อถือไม่ได้ เราต้องดูพฤติกรรม ดูการกระทำที่ผ่านมาเนี้ย กรรมเป็นเครื่องแสดงเจตนานะครับเพราะฉะนั้นต้องดูพฤติกรรมดูประวัตินะประวัติของคนคนนั้นนะซึ่งถ้าเรารู้จักเขาดีหรือว่าจากการที่เราได้ทราบในสื่อนะในบทบาทที่เขาได้กระทำมาเนี้ยเราก็จะตัดสินใจได้ว่าจะเลือกคนไหนกันแน่นะครับเพราะว่ามันรักพี่เสียดายน้องมันมีเยอะนะครับ มีคนเก่งๆบางทีก็มาลงในเขตเดียวกันเขาเรียกว่าช้างชนช้างนะครับมาชนกัน <laughs> เราไม่รู้จะเลือกใคร แล้วก็ในส่วนที่ หลายคนบอกว่าตอนนี้ประชาชนก็มีรายได้นะครับนะจากการที่ผู้สมัครหรืออาจจะเป็นหัวคะแนนนะครับมาเสนอว่าจะให้เงินให้ทองอันนี้หรือบางคนไปรับมาแล้วนะครับอันนี้ก็ถือว่าผิดวัตถุประสงค์นะครับนะผิดวัตถุประสงค์เพราะว่าการเลือกตั้งนั้น เราต้องเลือกคนที่เข้าไปทำหน้าที่แทนประชาชนนะครับเราไม่ใช่เลือกว่าเราไปขายเสียงอันนี้ก็จะทำให้มันผิดวัตถุประสงค์แล้วก็การเมืองมันก็จะไม่มีการพัฒนาขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดูว่านโยบายที่ให้ไว้เนี้ยมันทำได้จริงไหมแล้วเขาเนี้ยเคยทำสิ่งเหล่านี้มามากน้อยแค่ไหนมี ความสามารถมีความรู้ความสามารถนะครับมีพฤติกรรมนะมี ผลงานนะสร้างผลงานไว้แค่ไหนอันนี้เราก็ต้องพิจารณาแบบนี้นะการเลือกนั้นก็ต้องเลือกเพื่อประเทศชาติไม่ใช่ว่าเลือกเพราะว่า 1,000 2,000 หรือถ้าเงินไม่มาก็กาไม่เป็น <laughs> อะไรแบบนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้ก็อย่าไปคิดถึงสิ่งเล็กๆน้อยๆแบบนั้นแต่เราต้องมีหัวใจที่ยิ่งใหญ่ มีหัวใจเพื่อประเทศชาตินะครับผมอันนี้เป็นความเห็นของผม <laughs> ผมนี่ไปเลือกมาแล้วนะครับเขาไม่ได้ มาหาเสียงกับผมหรอกนะผมก็พิจารณาแล้วผมก็เลือกตามที่เห็นว่าประเทศจะได้ประโยชน์นะครับผม ซึ่งเลือกข้ามเขตเนี้ยผมอยู่นนทบุรีบางใหญ่เขตเลือกตั้งที่6ผมก็เข้าไปดูนะครับเข้าไปดูใน ผู้สมัครเพราะว่าเวลาเราเข้าไปในคูหานะครับอันนี้ผม เรียนท่านทั้งหลายไว้ที่รู้จักนะครับผมที่ดู ผมไลฟ์สดอยู่ก็คือ เราจะไม่ ในบัตรเลือกตั้งจะไม่มีชื่อสสเลยนะครับไม่มีชื่อสส ไม่มีชื่อพรรค ในสสเขตนะครับไม่มีชื่อสสไม่มีชื่อพรรคมีแต่หมายเลขนะหมายเลข1หมายเลข2หมายเลข3เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปดูว่าเราจะเลือกพรรคไหนชื่ออะไรก็ต้องไปดูมาก่อนนะครับนะไปดูใน Google ก็ได้เข้าไปว่า ผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งนะจังหวัดนนทบุรีมีกี่เขต เขตไหนบ้างนะเขตบางใหญ่ที่จะเลือกเนี้ยมีพรรคไหนบ้างมีใคร